การลงไปอ่ะก่อนหน้านี้ลงไป 3,900 เนี่ยมันน่าจะเป็นต้นทุนที่ดีที่สุดแล้วแหละของการปรับฐานรอบนี้เผลอๆเนี่ยหลังจากนี้มันจะแบบลงยากมากนะครับโอเคก็หลังจากนี้เนี่ยให้เราทำยังไงนะคนมีของคือถือต่อแต่สมมุติว่าโชคดีนะสมมติว่าเรามันโชคดีมีโอกาสลงมาบริเวณเนี้ย อันเนี้ยผมว่าต้องซื้อแหละผมก็ไม่รู้หรอกมันจะมาถึง 4,000 ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าใครคิดอะไรไม่ออกเนี่ยก็ตรงกลางเหมือนเดิมอะใครต่ำกว่า 63,000 ลงมานะ ก็เรียกว่าโอเคแล้วต้นทุนโอเคนะครับถือยาวได้นะครับประมาณนี้ก็อย่าไปคิดมากไม่จำเป็นต้องไปต้นทุนดีสุดอะไรนะครับเราไม่มีทางรู้หรอกว่าอะไรต้นทุนดีสุดแต่ว่าเรารู้ว่าวันนี้ต้องทำอะไรพอแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมครับไผ่เป็นเทรดเดอร์ InterGOLD นะครับเจอกันอีกแล้ว วันอังคารนะครับวันนี้ก็มาในรายการทิศทางทองมองอย่างเซียนนั่นเองก็รายการนี้เนี่ยก็จะเป็นการอัปเดตสั้นๆนะในคืนที่ผ่านมานะมันมีข่าวอะไรบ้างที่มันสำคัญนะครับแล้วก็ ก็จะมีเทรดเดอร์วนกันไปช่วงนี้ก็จะเจอหน้าผมบ่อยนิดนึงนะเพราะคุณเจมส์เนี่ยไปทำงานตอนกลางคืนนั่นเองนะ โอเคก็ ทองคำเดี๋ยวขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับที่มันเป็นปัจจัยแล้วช่วงนี้เราต้องรับมือยังไงเนาะ เดี๋ยวผม สลับหน้าจอก่อน โอเค ก็ อันเนี้ยคือเมื่อวานผมพูดไปแล้วเรื่องนี้ก็คือสำคัญก็คือเฟดสาขานิวยอร์กนะครับมีการพูดถึงว่าเราจะกลับมาทำ QE นะครับก็มีแนวโน้มว่าจะกลับมาทำนะครับก็คือ เหมือนกับละก่อนหน้านี้ก็คือเขาลดการทำ QT มาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็กำลังจะหยุดแล้ว แค่นี้ก็คือเป็นบวกทองแล้วใช่ไหมแล้วทีเนี้ยถ้าทำ QE เข้าไปด้วยเนี่ยอย่างที่คุณคนนี้เขาพูดเนี่ยก็คือมันก็คือเป็นบวกทองอย่างมากนะครับ ประมาณนี้แหละก็คือเป็นคอนเซปต์ บั้นปลาย debt ช่วงนี้นะครับที่ว่า หนี้เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาที่ว่ามันต้องปริ้นเงินออกมานะครับเพื่อ ใช้หนี้เก่านั่นแหละนะครับแต่ว่านี่คือเวลาในพูดไปในภาษาที่เชิงทางการเนี่ยก็จะแบบ เราจะทำ QE นะครับเพื่อมารักษาสมดุลในตลาดรีโป้นะครับหรือว่าตลาดแบบ ระบบเงินที่มันเป็นแบบรายวันของแบงก์อะนะครับการกู้ยืมรายวันอะไรเงี้ยมันหมุนแบบการหมุนเงินรายวันอะไรเงี้ยมันห้ามขาดสภาพคล่องก็คือธุรกิจทุกอย่างมันก็ห้ามขาดสภาพคล่องใช่ไหมธุรกิจเนี่ยจะเจ๊งก็ต่อเมื่อขาดสภาพคล่องไอเนี้ยมันก็จะเป็นตัวสภาพคล่องของธนาคารนั่นเองนะครับของอเมริกานะก็เขาบอกว่าช่วงนี้ก็อาจจะดูแล้วตึงตัวไปหน่อยเดี๋ยวเราทำ QE เข้ามานะครับเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับเราธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาพูดคำพูดเชิงวิชาการนะ <laughs> แต่ว่า ในภาพรวมจริงๆก็คืออยู่ดีๆคุณจะมาขาดสภาพคล่องได้ยังไงคุณเข้าใจไหมคือเพราะว่าระบบมันตึงตัวไงเนาะไม่ว่าเรื่องเดฟเรื่องหนี้อ่ะพวกนี้นะครับก็ พอเป็นหนี้เยอะๆเวลาจ่ายดอกเบี้ยเยอะเนี่ยมีการกู้ยืมกันเยอะๆมันก็มีโอกาสขาดสภาพคล่องนะเวลามีคนผิดนัดชำระหนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมีการเติมเงินเข้ามานะครับเพื่อไม่ให้เงินมันขาดนะครับอะไรประมาณนี้เนาะโอเคก็เป็นคอนเซปต์ประมาณนี้ซึ่งเรื่องแบบนี้มันจะเกิดอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเราอยู่ในบั้นปลาย debt หมายความว่า debt เนี่ยมันสร้างขึ้นมาจนใหญ่มากแล้วมันก็ต้องเดินต่อไปนะครับการจะใช้หนี้ได้เนี่ยมันก็มีหลายหนทางมั้งนะครับแต่ว่าอย่างน้อยตอนนี้ก็คือมันยากมากที่จะแก้แล้วทำก็พยายามทำอยู่เวลาใช้หนี้ทำยังไงครับก็คือคอนเซปต์ก็คือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ใช่ไหมพอเรากำไรปุ๊บเราก็จะมีเงินจ่ายหนี้มากขึ้นอันนี้เป็นคอนเซปต์ทั่วไปแต่ถ้าสมมติว่าเราทำอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องพยุงไปก่อนโดยการพิมพ์เงินนั่นเองนะครับซึ่งอเมริกาเนี่ยก็ทำแบบนี้มาตลอดแต่ว่าโอเคก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรกับจีนนะครับแล้วก็ กับรัสเซียก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับซึ่งมันก็เขาเรียกอะไรการเมืองโลกมันก็ ทำให้ช่วงนี้มันลำบากหน่อยนะครับต้นทุนทางการเงินก็เลยสูงก็คือหมายถึงว่าดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยเฟดเนี่ยตอนนี้ก็คือจริงอยู่ก็พยายามลดนะแต่ก็ยังแพงนะครับพอดอกเบี้ยสูงเนี่ยทำให้รัฐบาลเนี่ยจะ ต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงนะครับพอจ่ายดอกเบี้ยแพงมันก็มีรายจ่ายเยอะแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวก็ จ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียวก็คือไม่พอไม่ไหวแล้วนะครับมันก็จะเอาเงินที่ไหนไปพัฒนาประเทศนึกออกไหมมันก็ต้องพิมพ์เงินออกมาเพื่อที่จะไปพัฒนาประเทศต่ออะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็น คอนเซปต์ประมาณนี้นะนี่คือภาพนี่คือเขาเรียกอะไรคอนเซปต์ macroeconomic ในช่วงณวันนี้ของเราแล้วก็ยังดำเนินต่อไปตราบใดที่อเมริกายังแก้ปัญหานี้ไม่ได้นะครับ มันก็ยังเป็นแบบนี้แหละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวทองคำเนี่ยก็เลยขึ้นเร็วพิเศษนะเพราะว่าเราผ่านหลังโควิดมาเนี่ยมันยิ่งชัดนะครับในเรื่องของบั้นปลาย debt นะเพราะว่าโควิดเนี่ยเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับให้ debt เนี่ยมันพุ่งขึ้นสูงอย่างมากนะครับแล้วก็ประเด็นก็คือ ดอกเบี้ยมันก็สูงขึ้นมาด้วยเพราะว่าเงินเฟ้ออะไรก็ตามนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าเงินเฟ้อจะเฟ้อเพราะโอ้รัสเซียหรือเปล่าหรือเพราะจีนอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่เราไม่สนใจนะครับเรารู้แค่ว่าตอนนี้มันเป็นปัญหานะครับแล้วก็จ่ายหนี้ไม่ไหวนะครับในแง่ของอัตราดอกเบี้ยที่แพงเพราะฉะนั้นการพิมพ์เงินเนี่ยมันก็จะจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นในช่วงเวลาแบบนี้หรือปีหน้านะครับ นี่คือสิ่งที่เรารู้แล้วต้องเตรียมตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคในคอนเซปต์ประมาณเนี้ยการพิมพ์เงินที่มันจะต้องเกิดขึ้นในปีหน้าหรือว่าปีนี้อะไรเงี้ยนะครับซึ่ง มันก็จะเป็นบวกต่อทุกทรัพย์สินนะครับเวลาเราพิมพ์เงินออกมาหมายความว่าทุกทรัพย์สินเนี่ยจะขึ้นหมดไม่ว่าจะเป็นหุ้นอะไรก็ตามนะครับทองคำอะไรเงี้ยนะซึ่ง ก็คือเป็นบวกนะครับ ทุกทรัพย์สินขึ้นหมดสิ่งที่ลงมีอย่างเดียวนะครับก็คือสกุลเงินนะครับ fiat เนี่ยก็จะเสื่อมค่านั่นเองนะครับ โอเค ถัดมานะครับก็มาดูในส่วนของ วุฒิสภาสหรัฐนะครับ ก็ตอนนี้ ได้ลงมติเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ shutdown เนี่ยจบและแน่นอนก็พรุ่งนี้ก็จะมีการเซ็นอะไรอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็เอาง่ายก็คือตอนนี้ข่าวเรื่อง shutdown ออกมาเรียบร้อย แต่ว่าถามว่าตอนนี้ทองคำเป็นยังไงก็ นะครับ <laughs> ไม่ได้สนใจ ผมบอกแล้วว่าข่าวสำคัญไม่ shutdown นะครับ ใครฟังคลิปเมื่อวานของผมผมพูดชัดแล้ว มีบางคนก็ยังถามเข้ามานะว่า shutdown ทองจะลงแค่ไหนอะไร ซึ่งผมมาพูดไปชัดแล้วนะครับว่าทองคำขึ้นมารอบนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับ shutdown นะครับ แล้วก็ การที่ทองคำลงก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับ เรื่อง shutdown อะไรเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ macro economic ที่ผมพูดไปนะ ปัญหาหนี้นะครับที่มัน ทำให้เขา forecast กันว่ามันน่าจะต้องเข้าใกล้การพิมพ์เงินเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการ ไอสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยมันก็จะต้องอ่อนค่านะครับ หรือว่าเสื่อมค่านั่นเองนะ ทีเนี้ยมันก็ทำให้ทุก asset เนี่ยขึ้นหมดนะ มันเลยไม่ใช่แค่ทองที่ขึ้นอย่างเดียวไง เข้าใจไหมและไอ้ที่บอกว่าฟองสบู่จะแตกอะไรเงี้ยแล้วหุ้นลงอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดยากมากนะพอ เฟดพูดแบบนี้เนี่ยทุกคนก็จะมองแล้วว่าจริงๆเนี่ย วิกฤตมันก็เกิดยากนะ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ย เขาเรียกอะไรถ้าเราเนี่ยเชื่อว่าเฟดจะพิมพ์เงินแน่นอนนะครับ การที่ธุรกิจจะขาดสภาพคล่องหรือว่าเกิดฟองสบู่แตกกันจะยากมาก นอกจากว่าเฟดเขาจะปล่อยให้เกิดฟองสบู่แตก ซึ่งในความคิดผมเนี่ยเขาปล่อยได้ประมาณนึงนะเขาปล่อยได้ประมาณนึงแต่ว่าจะไม่ปล่อยให้ลงเละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวหรอก มันลงก็ได้ก็เต็มที่ก็ 30% นะครับทุกคนเลยโอ้โห 30% เลยเหรอ แต่ว่า 30% เนี่ยให้เราตั้งหน้าตักไว้เลยประมาณนั้น มาไม่มาไม่รู้อาจจะมาแค่ 15 เลยก็ตามแต่เนี่ยเราก็ต้องซื้อไปก่อนนะครับเราอย่าไปเล็งโอ้ต้อง 30 เท่านั้นถึงจะซื้อเราอย่าไปคิดอย่างนั้นนะอันนี้คือตลาดหุ้นอเมริกานะ ผมบอกไว้เลยว่าถ้าลงมาต้องซื้อ เพราะว่าการที่เฟดปล่อยให้ลงต่ำกว่านั้นเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันจะเกิด liquidate มากกว่านั้นนะเพราะว่าในอเมริกาเนี่ยคนรวยเขาจะเอาหุ้นเนี่ยไปวางเป็นหลักประกันแล้วกู้เงินออกมาใช่ไหมแต่ถ้าคนไทยเนี่ยจะชินกับอะไร เอาที่ดินนะครับซื้อที่ดินแล้วที่ดินไปวางค้ำแล้วกู้เงินออกมาทำธุรกิจใช่ไหมอันนี้จะเป็นสไตล์ traditional แต่ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อหุ้นนะครับแล้วเอามาวางค้ำแล้วกู้เงินออกไปนะมันจะเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาหุ้นเพราะฉะนั้นดาวโจนส์หรือว่าตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันห้ามลงแรงเกินไป ถ้าลงแรงเกินไปเนี่ยมันจะเกิดการ liquidate มันจะบังคับให้คนเนี่ยเอาเงินมาคืนไงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นธุรกิจจะล้มต่อเนื่อง ซึ่ง เหตุผลนี้แหละมันทำให้เราไม่ต้องกังวลว่าหุ้นอเมริกาจะลงเยอะแบบว่าเยอะแบบตายไปข้างหนึ่งอ่ะมันจะไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าเฟดเนี่ยเขารู้สิ่งนี้อยู่แล้ว แล้วเขาจะ สุดท้ายถ้าเขาประกาศ unlimited QE หรือว่าทำ QE เต็มที่อ่ะ ตอนนี้นะณวันนี้ที่อเมริกาเป็นมหาอำนาจนะ ยังไงอ่ะการพิมพ์เงินของเขาก็ไม่ผิดนะครับคุณเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นน่ะ เราอย่าไป bet ว่าตลาดหุ้นอเมริกามันจะต้องพังทลายอะไรอย่าไปคิดอย่างนั้นนะมันก็ลงได้แค่ประมาณหนึ่งอ่ะ 30% สำหรับการลงทุนเนี่ยคือ ไม่ได้น่ากังวลคือมันเป็นเรื่องปกตินะถ้าเวลามันเกิดวิกฤตมันลงประมาณนี้ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับเข้าใจไหมให้เรานึกภาพแบบนี้ก่อนถ้าเรานึกแบบนี้ได้เราจะเห็นโอกาสนะว่าหุ้นอเมริกาลงมาแบบนี้โอ้โหดีมากเลยเป็นโอกาสซื้อนะแล้วก็ เราก็จะได้กำไรได้อย่างสวยงามนะครับไม่ยากส่วนทองคำเนี่ยไม่ต้องห่วงถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยยังไงทองคำก็คือพุ่งกระจายนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยจะรออย่างเดียวเลยว่าเดี๋ยวเฟดจะประกาศและ QE Unlimit อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ตอนนั้นตลาดหุ้นอเมริกาจะต้องลงเยอะมากแล้วเขาประกาศ QE ออกมาอันนั้นคืออันนี้ผมพูดจินตนาการนะให้เราเห็นภาพว่าเอ้ยถ้ามันเกิดวิกฤตในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันจะเป็นยังไงทองคำเนี่ยจังหวะแรกทองต้องลงอยู่แล้วไอ้ตอนที่หุ้นอเมริกาลงแรงมากทองจะลงอันนั้นคุณต้องซื้อเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาจะประกาศว่าแบบเอ้ยจะทำ QE ปริมาณมากคุณไม่ต้องกลัวหรอกบริษัทไม่ล้มละลายอย่างเงี้ยโอ้โหทองเนี่ยพุ่งกระจายเลยแล้วหุ้นอเมริกาก็จะ rebound นะครับเป็นลักษณะนี้ภาพแบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ พูดให้ทุกคนเข้าใจนะจะได้ไม่ตกใจโอเคถัดมานะครับอันนี้สิ่งสำคัญเหมือนกันเมื่อวานเนี่ยนะครับทรัมป์มีการประกาศนะครับ จะขอร่างกฎใหม่ขึ้นมานะบอกว่าเนี่ยเราจะมีนโยบาย tariff dividend นะครับให้กับชาวอเมริกันทุกคนนะเขาบอกว่าเนี่ยเราเป็นประเทศมหาอำนาจนะครับเราเก็บเงินภาษีมาได้นะครับต้องมีการแจกจ่าย dividend นะครับปันผลจากการเขาเรียกอะไรสงครามการค้าเนี่ยไม่ใช่กำแพงภาษีที่เราเก็บมาเนี่ยเราเนี่ยประชาชนอเมริกันเนี่ยจะได้ประโยชน์กันนะครับจะแจกจ่ายปันผลให้คนละ 2,000 ดอลลาร์นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแจกเงินนะครับจัดหนักเลยนะคนละ 2,000 ดอลลาร์แต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกมาอนุมัติหรือก็ตามนะแต่นี่เป็นสิ่งที่เขาประกาศออกมาซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันอาจจะเป็นคอนเซปต์ที่โอ้แจกเงินง่ายขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่าไอ้ที่ผมเคยพูดไปเมื่อคลิปเมื่อวานใช่ไหมที่ผมเคยบอกว่าเอ้ย ในอนาคตเนี่ยโลกเราเนี่ยจะดำเนินนโยบายอย่างไรนะครับถ้าสมมติว่า AI เนี่ยมันมาแทนคนจริงๆแล้ววันนั้นเนี่ยเอ้ยคนตกงานจะทำยังไงเนี่ยที่ผมเคยบอกว่ามันอาจจะเป็นลักษณะประชานิยมหรือเปล่าที่รัฐเนี่ยต้องแจกเงินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาอาจจะเป็นคอนเซปต์นำร่องนะเขาอาจจะแบบทดสอบระบบอยู่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าให้เรารู้ไว้ว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่ว่าเอ้ยมันหายากนะการแจกเงินเนี่ยแต่ว่า สมัยหน้าเนี่ยหรือในอนาคตที่เราข้างหน้าของเราเนี่ยเราอาจจะเห็นเป็นเรื่องปกติขึ้นมาก็ได้อันนี้คือสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือ ความรู้เศรษฐศาสตร์หรือ economy เนี่ยที่เรารู้กันในแบบเก่าเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป เพราะว่าเรา โลกเรามันเปลี่ยนเรื่อยๆมันจะใช้ทฤษฎีเดิมๆไม่ได้นะครับ ทฤษฎีบนโลกนี้มันเป็นแค่ ทฤษฎีมันไม่ใช่กฎอ่ะมันไม่ใช่ fact ที่มันแบบจะต้องเป็นตลอดไอ้ทฤษฎีที่ว่าเราต้อง ลดดอกเบี้ยหรือเพิ่มดอกเบี้ยเวลาเงินเฟ้ออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันเป็นแค่ทฤษฎีมันไม่ใช่ fact นะครับสิ่งเดียวบนโลกนี้ที่เป็น fact ก็คือฟิสิกส์นะครับฟิสิกส์เนี่ยเป็นกฎที่ เป็นความจริงแล้วกันแต่นอกนั้นบนโลกนี้คือเป็น opinion นะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันก็ต้องเปลี่ยนไป วันหนึ่งที่มันเป็นยุค เราเคยเปลี่ยนจากยุคเกษตรกรรมมาเป็นอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ วันนี้เราจะเปลี่ยนจากอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นยุคของหุ่นยนต์หรือว่า AI ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ transform ครั้งใหญ่นะครับเพราะว่า อย่างที่ผมเคยบอกไประบบการเงินที่ออกแบบมาเพื่อให้คนทำงานนะครับมีระบบการเงินมาเนี่ยเพื่อบังคับให้คนทำสิ่งที่คนไม่ชอบนั่นแหละนะครับเราจะเห็นว่าในชีวิตเรามีสักกี่คนที่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบใช่ไหม เหตุผลอะไรที่คนเราถึงทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบเพราะว่าเราต้องการเงินไงครับอันนี้แหละคือระบบที่ออกแบบมาทีนี้พอมันถึงวันหนึ่งเนี่ยที่ มันไม่จำเป็นและที่ต้องบังคับให้คนทำงานเนี่ยเพราะว่ามันมีหุ่นยนต์ทำงานแล้วมันทำได้ดีกว่าคนเนี่ยไอ้วันนั้นมันมาถึงเนี่ยมันกลายเป็นว่าระบบการเงินเนี่ยมันก็เลยต้องเปลี่ยนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่า อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราลองดูแล้วกันว่า เนี่ยมันเกิดการแจกเงินแบบนี้นะแล้วประเทศมหาอำนาจทำแบบนี้แล้วผลเป็นอย่างไรเนี่ยก็คือเขาก็คงลองกันอยู่นะครับประมาณนี้โอเคก็ แต่ว่าสิ่งที่เราจะเห็นนะครับนี่คืออเมริกาเริ่มประกาศแล้วแล้วถ้าประเทศอื่นเริ่มทำเนี่ยไอ้พวกนี้ถามว่าเป็นประโยชน์ต่อทองไหมผมต้องบอกเลยว่าเป็นประโยชน์ต่อทองคำ เพราะว่าในเมื่อคนเราเนี่ยวันนี้เรายังปรับตัวไม่ทันหรอกว่า เพราะว่าทฤษฎีเก่าอ่ะมันบอกว่าการแจกเงินแบบนี้ ทองคำเป็นบวก คนเนี่ยไม่ได้จะเปลี่ยนแปลงทฤษฎีทันหรอกคนเนี่ยก็จะเข้าใจเหมือนเดิมว่าโอ้พิมพ์เงินอีกแล้วแจกเงินอีกแล้วอย่างนี้นะครับเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมทองต้องขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไอความคิดเดิมๆแบบนี้นะครับมันทำให้ทองขึ้นโอเคแต่ผมไม่ได้สนใจหรอกว่าหลังจากนั้นทองจะขึ้นหรือจะลงต่อนะผมรู้แค่ว่าตอนนี้ไอทฤษฎีแบบนี้มันคนคิดแบบนี้อยู่เรารู้ว่าคนคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการคิดแบบนี้มันก็คือเป็นบวกกับทองคำนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้ ก็ โอเค ข่าวนะครับสัปดาห์นี้ก็คือเมื่อวานไม่มีข่าวอะไรเลยก็คือตอนนี้มันยังไม่ได้เปิดปลดล็อก shutdown นะตอนนี้ข่าวก็ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีวันพฤหัสที่ต้องลุ้นกันคือตัวเลขเงินเฟ้อ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทองคำเนี่ยขึ้นมานะครับสวยงามมากนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำพูดวันเมื่อวานนะครับก็สวยงามแจกเงินไปเลยคนละ 2,000 ดอลนะครับอันนี้ก็ชอบมากนะครับ ทองคำชอบทำไมถึงทองคำเนี่ยชอบมากนะแล้วก็รอดูว่าประเทศอื่นๆนะครับที่มีการ adopt AI เข้าไปเนี่ย มันจะมีภาพของการแจกเงินแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่านะครับซึ่งประเทศพวกนั้นก็ต้องดูแบบประเทศที่ AI นำล้ำๆมันจะมีอเมริกามีจีนใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะเห็นว่าจีนเนี่ยน่าจะต้องเข้าคอนเซ็ปต์แจกเงินเหมือนกันนะครับ นะมันเป็นการปรับตัวนะมันลองระบบกันอะซึ่ง ไม่จีนหรืออเมริกาจะแจกเงินเนี่ยอะไรนะมันก็จะเป็นภาพของทองคำเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์บวกนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้มันเป็นการเพิ่งเริ่มนะเริ่มการเปลี่ยนถ่ายเพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยในถามว่าผลบวกของทองคำในธีมเนี้ยมันก็ยังอีกระยะกินระยะได้อีกสักพักนะครับ ก็ถือเป็นบวกที่ดีในพื้นฐานระยะยาวนะ โอเคก็ทองคำเนี่ย มาณวันนี้นะขึ้นมายืนเหนือ 4,100 นะครับจากกราฟนั้นเนี่ยก็ <laughs> เรียกได้ว่า ผมเชื่อว่าการลงไปอ่ะก่อนหน้านี้ลงไป 3,900 เนี่ยมันน่าจะเป็นต้นทุนที่ดีที่สุดแล้วแหละของการปรับฐานรอบนี้เผลอๆเนี่ยหลังจากนี้มันจะแบบลงยากมากนะครับคือการลงหลังจากนี้มันถามเป็นไปได้ไหมมันอาจจะมีคือราคาเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่ามันจะลงแรงแค่ไหนแต่เรารู้แค่ว่าตอนนี้ผมเดาว่ามันอ่ะ จะทำนิวโลอ่ะ ต่ำกว่าตรงนี้ลงไปอ่ะ ยากแหละไม่น่าเป็นไปได้คือการปรับฐานรอบนี้มันน่าจะจบแค่ตรงนี้แหละคือ bottom ทีนี้เนี่ยการหลังจากนี้เนี่ยมันอาจจะ ยังไงก็ไม่รู้อะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย เราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนแล้วเราอยู่มานะไอ้ตรงเนี้ยที่เราซื้อมาเนี่ยก็คือเหมือนเดิมเลยก็คือเราถือเรายังไม่ขายเมื่อวานเนี่ยมันยังไม่ทะลุ 4,100 ผมก็บอกยังไม่ขายวันนี้ทะลุแล้วเนี่ยผมก็ยังบอกว่าอยากให้ลุ้นต่อนะครับเราไม่ต้องรีบขายนะเพราะว่าตลาดยังไม่ได้ คือตอนนี้ตลาดยังไม่ได้พูดถึงว่าทำไมทองคำถึงขึ้นมาเข้าใจไหมตลาดยังงงอยู่เอ้ยรัฐบาลเลิกชัตดาวน์ทองคำขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ยคือ คนยังไม่ค่อยโฟกัสถึงเรื่อง macroeconomic ที่มันกำลังปรับตัวและเปลี่ยนไปนะครับของยุค AI ที่มันจะเกิดขึ้นที่ในระยะยาวอะ แล้วก็ปัญหาหนี้อเมริกาเนี่ยมันก็ เรียกได้ว่ามันก็หนักกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาประมาณนี้แล้วกันนะมันก็ไม่มีใครรู้ว่าเอ้ยหลังจากนี้มันจะเป็นภาพแบบไหนแต่ว่าที่แน่เนี่ยเขาเนี่ยลดการ ก็คือเขาลดการถือพันธบัตรสหรัฐอเมริกาแน่นอนแล้วก็คือมันมีเรื่องของpolitics นะหรือว่าการเมืองระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอันนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้คือเรื่องหนี้อเมริกาทุกคนกังวลอยู่แล้วแต่พอมันมีเรื่อง politics เข้ามาด้วยเนี่ยแบบการเมืองเข้ามาด้วยนะโอ้โหฉันยิ่งต้องแบบลดการถือเลยกลัวเป็นแบบรัสเซียนะแบบอเมริกาไม่พอใจเนี่ยยึดทรัพย์เนี่ยนะทุกคนก็แบบกลัวอันนี้ก็เป็นภาพที่ทุกคนเห็นตัวอย่างจากรัสเซียยูเครนเนาะ ประมาณนี้ จีนเองเนี่ยทะเลาะกับอเมริกาเนี่ยโอ้โหเนี่ยต้องรีบถอนเลยนะครับรีบเขาเรียกอะไรอะรีบปรับโครงสร้างนะไม่งั้นเนี่ยถ้าโดนยึดทรัพย์เนี่ยโอ้โหจุกเลยนะครับส่วนอินเดียเนี่ยล่าสุดก็มีการถอนนะครับถอนทองออกจากอังกฤษแล้วนะครับ เขาปกติเนี่ยคนซื้อทองเนี่ยมักจะฝากไว้ที่ลอนดอนนะครับซื้อที่ลอนดอน LBMA อาจจะฝากไว้ส่วนใหญ่พวกแบงก์ชาตินะก็ขี้เกียจขนไปขนมาล่าสุดมีการถอนออกนะครับกับประเทศตัวเองนะ เป็นการลดความเสี่ยงนะเขาก็อ้างไปเรื่อยนะครับกระจายความเสี่ยงนะอยากมาถือไว้เองอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า อันนี้ก็คือแสดงว่ามีความ โลกเนี่ยมีความ ไม่เชื่อถือกันเหมือนเมื่อก่อนนะครับอาจจะกังวลว่าอนาคตอาจจะแบบไม่ถูกกันหรือเปล่าเดี๋ยวฉันเนี่ยทรัพย์ไปตั้งไว้ที่คุณเนี่ยคุณจะยึดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมก็เอาไปเก็บไว้ที่ตัวเองนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้น โดยภาพรวมมันคือโลกคือคนไม่ค่อยพูดถึงเรื่องพวกนี้นะแต่ว่าเพราะไม่ค่อยพูดถึงเนี่ยทำให้ทองคำเนี่ยมันก็เลยลงยากนะครับหมายความว่ามันยังมีข่าวที่เมื่อไหร่เขามาพูดเนี่ยมันก็จะไม่ลงไงเข้าใจไหมแต่ถ้าเขาเอาข่าวดีมาพูดทั้งหมดเนี่ย หมายความว่าพอไม่มีข่าวดีมาเล่นเนี่ยมันก็ขึ้นยากแต่ตอนนี้ข่าวที่มันน่าจะพูดได้มันมีเยอะแล้วค่อยไม่ค่อยพูดไง ประมาณนี้นะ โอเคก็หลังจากนี้เนี่ยให้เราทำยังไงนะคนมีของคือถือต่อแต่สมมุติว่าโชคดีนะสมมติว่าเรามันโชคดีมีโอกาสลงมาบริเวณเนี้ย อันเนี้ยผมว่าต้องซื้อแหละไอ้บริเวณพื้นที่ตรงเนี้ยคือ 4,000 ถึง 4,100 เนี่ยมันเป็นแค่ค่าประมาณนะผมก็ไม่รู้หรอกมันจะมาถึง 4,000 ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าใครคิดอะไรไม่ออกเนี่ยก็ตรงกลางเหมือนเดิมอะเส้นตรงกลางก็คือ 4,050 นะครับ 4,050 เนี่ยทองไทยก็อยู่บริเวณ ประมาณ 62,500 นะครับก็ประมาณนะเป็นการประมาณจริงๆอ่ะไม่ต้องไปเป๊ะมากให้มันใครต่ำกว่า 63,000 ลงมานะ ก็เรียกว่าโอเคแล้วต้นทุนโอเคนะครับถือยาวได้นะครับประมาณนี้ก็ อย่าไปคิดมากไม่จำเป็นต้องไปต้นทุนดีสุดอะไรนะครับเราไม่มีทางรู้หรอกว่าอะไรต้นทุนดีสุดแต่ว่าเรารู้ว่าวันนี้ต้องทำอะไรพอแล้วนะครับ ก็ผมก็ฝากไว้เท่านี้แหละนะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายกว่านี้นะ ง่ายนะครับประมาณนี้ง่ายเลยนะปรับฐานมาให้เราถือของกันก็ตอนนี้ก็ถือต่อนะครับถือต่อย่อลงมาก็ได้แค่ประมาณนี้แหละนะครับเต็มที่นะมันจะไม่ไปอย่างนี้นะไม่ต้องกลัวว่าจะลงไปอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างนั้นนะโอเคก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเพื่อไม่คลิปนี้ยาวเกินไปเนี่ย เอ้ยผมขอฝากไว้นิดนึงนะทิ้งท้ายไว้เลยนะว่า InterGOLD เราเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีเพจใหม่แล้วนะชื่อ InterGOLD Official นะครับก็เพจเก่าเนี่ยมันก็มีความขัดข้องนะทางเทคนิคนะใช้การไม่ค่อยดีเราเลยมาใช้เพจใหม่อันนี้แทนนะครับชื่อ InterGOLD Official นะใครที่อยากจะตามข่าวสารอะไรเนี่ยไปตามกันได้เลยนะครับจะได้แบบไม่พลาดกันเนาะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย